ไปเร็วสวย
อ้าวสวยแล้ว <laughs> สวยแล้วกราบขอบพระคุณคุณแม่วราลักษณ์นะคะนะคะกราบขอบคุณคุณแม่นิ้งนะคะ
ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณแม่ทองม้วนนะคะ นี่นะคะดวงดาวได้รับแล้วนะคะได้รับกล้วยแล้วนะคะ ได้รับกล้วยแล้วนะคะคุณแม่นิ้งคุณแม่วราลักษณ์
จ้าสวยเลยจ้าสวยเร็ว ทุกคนสวย
นะคะคุณแม่ทองม้วนสาธุบุญกับท่านนะคะขอให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมความปรารถนาครูประคำช้างปกป้องรักษาครอบครัวของท่านเดินทางไปไหนก็ขอให้โชคดีนะคะพี่พังดวงดาวได้รับกล้วยแล้วนะคะแม่นิ้งแม่วรรณรักษ์นะคะคุณแม่วรรณรักษ์นะคะคุณแม่ทองม้วนนะคะนี่นะคะ
จ้าสวยสวย ขอบคุณครับ
กินให้อิ่ม
ตัวใหญ่ๆเลย
จุใจไปเลยเนาะดวงดาวนะคะเดี๋ยวได้กินอีกดวงดาวนะคะกินตัวนี้ให้หมดก่อน
อาจ้าสวยๆจ้าสวยๆบนสูงสวย
อ่ะกินไปเลยค่ะดวงดาวกินไปเลยกินอย่างให้มีความสุข
สวยจ้าสวยก่อนสวย
นะคะอิ่มแปร่ไปเลยนะคะ
สวย
เดี๋ยวดวงดาวจะมีภารกิจนะคะเอากล้วยของคุณพ่อไม่ประสงค์ออกนามนะคะไปแจกเพื่อนๆด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ